ความผูกพันเดิมๆยังคงมีอยู่มากน้อยแค่ไหน และจะสามารถต่อยอดไปสู่การสร้างพลังใหม่ๆให้กับพรรคได้อย่างไร พี่น้องครับ การกลับมาของคุณอภิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง ถือเป็นหมากตัวสำคัญที่น่าจับตาในกระดานการเมืองไทย ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่อ สังคมต้องการความจริงใจและความชัดเจนมากขึ้น การสื่อสารและการสร้างความเข้าใจกับประชาชนจึงเป็นหัวใจสำคัญ คุณอภิสิทธิ์มีภาพลักษณ์ที่เป็นนักวิชาการ มีวาทศิลป์ที่ดี และมีประสบการณ์ทางการเมืองมาอย่างยาวนาน แต่คำถามคือ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รวดเร็ว พรรคประชาธิปัตย์จะสามารถปรับตัวและนำเสนอวิสัยทัศน์ที่สดใหม่และจับต้องได้ได้หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสำคัญสูงสุด ลุงเชามองว่า นอกจากฐานเสียงเดิมที่เหนียวแน่นในภาคใต้แล้ว การขยายฐานเสียงไปยังภาคอื่นๆ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับการเมืองที่แตกต่างออกไป